ขั้นตอนการวางแผนนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เลือกสถานะนะครับผม ยินดีข้อมูลนะครับผมถ้าเลือกสถานะอื่นก็จะไม่ต้องทำการวางแผนต่อนะครับ แล้วก็กดเข้าไปวางแผนนะครับผม วางแผนเนี่ยตอนนี้มันจะมี ห้า ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือแผนการดูแลนะครับ สรุปข้อมูลรายจ่ายนะครับ ความเห็นคณะกรรมการ ซี เอ็ม เอส นะครับ ต่อแผน แล้วก็การติดตามครั้งที่หนึ่ง แล้วก็การติดตามครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวจะไล่ไปทีละส่วนนะครับ ในส่วนของแผนการดูแลนะครับ จะมี สี่ ส่วนด้วยกันคือ สุขภาพ เศรษฐกิจ สังคม แล้วก็การศึกษานะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นการศึกษานะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่เราใช้ในการเบิกจ่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่า ความช่วยเหลือนะครับต้องการอะไรนะครับ อยากให้เด็กเข้าสู่ระบบนะครับ หรือว่าเข้าสู่กระบวนการพัฒนาทักษะอาชีพนะครับ สามารถเลือกได้นะครับนี้ผมจะเลือกเป็นเข้าสู่ระบบไว้นะครับ แล้วก็แนวทางการดูแลนะครับ ว่าเราจะ วางแผนดูแลยังไงบ้างนะครับ มีเตรียมความพร้อมนะครับ ปรับทัศนคตินะครับ การแก้ศูนย์รมสส่งเข้าเรียนต่างๆนะครับ เนี่ยผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ เพื่อสอดคล้องกับข้อที่หนึ่งนะครับ แล้วก็หน่วยงานให้บริการนะครับ ผมเมื่อกี้เราเลือกเป็น เข้าสู่ระบบการศึกษาใช่ไหมครับผมอ่าเราก็จะมาเลือกนะครับว่าเราจะไปส่งต่อไปที่ไหนนะครับ ในระบบนะครับ หรือว่าการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นนะครับผม แบบนี้นะครับ ระดับชั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ว่ามีหรือไม่มีนะครับ ก็ต้องมีนะครับผมแล้วก็เลือกว่าจะใช้จ่ายข้อมูลค่าใช้จ่ายในหมวดไหนบ้างนะครับ ผมอันนี้จะเป็นเรื่องของการศึกษา นะครับ ผมอาจจะไปลงที่ ค่าเล่าเรียนนะครับผม แล้วก็อื่นๆนี้สามารถดูได้นะครับ ตามตามที่เราใช้จ่ายจริงนะครับผม ถ้าสมมุติเราใส่เกินนะครับ ผมระบบมันจะแจ้งเตือนนะครับ จะกรอกไม่ได้นะครับผม กดข้อมูลบันทึกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสรุปค่าใช้จ่ายจะดึงข้อมูลจากส่วนแรกมานะครับ เราก็จะดูว่าเราจะจ่ายลงไปที่ใครนะครับ เด็กผู้ปกครองหรือว่า ซี เอ็ม นะครับผมของเด็กกับ ซี เอ็ม เนี่ยอ่าแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยถ้าสมมุติเลือกผู้ปกครองผู้ปกครองนะครับ จะต้องระบุชื่อนามสกุลต่างๆพร้อมเพย์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกเป็นเด็กไว้นะครับ ถ้าเป็นผู้จัดการรายกรณีนะครับ ก็จะเป็น ซี เอ็ม คนที่เขาดูแลเด็กนะครับผม แล้วก็ค่าเล่าเรียนนะครับ อย่างที่บอกว่าเราสร้างศูนย์ฝึกมา แล้วนะครับ จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับ แล้วก็แนบลายเซ็นเข้ามานะครับผม กดบันทึกข้อมูลนะครับ กดบันทึกข้อมูลอย่างเดียวเราสามารถที่จะเข้ามาแก้ไขได้อยู่นะครับ ถ้าเรากดส่งข้อมูลนะครับผม มันจะถูกปิดไปเลยนะครับผมแล้วก็จะให้เข้าสู่ในส่วนของให้ทาง ซี เอ็ม เอส นะครับเข้ามา approve นะครับผมเดี๋ยวส่วนของ ซี เอ็ม เอส approve เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอ รวบยอดทีเดียวนะครับผมก็คือสมมุติว่าเป็นประธาน ซี เอ็ม เอส นะครับผมเข้ามาจะเห็นรายชื่อในพื้นที่ของเราเช่นกันนะครับผมอย่างเมื่อกี้ผมเป็นนายปรีเปมนะครับ status ตอนนี้อยู่ที่วางแผนอ่ารอ ซี เอ็ม เอส เห็นชอบนะครับพอเรากดเข้ามาเนี่ยเราสามารถดูรายละเอียดที่เขาวางแผนมาได้นะครับแล้วก็ ในส่วนที่สามนะครับที่เราเป็นความเห็นชอบว่าเราจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะครับผมสามารถเลือกแล้วก็แนบลายเซ็นเข้ามาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น flow ปกตินะครับที่ณปัจจุบันเราใช้กันอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม อพอเรากลับมาดูที่ ซี เอ็ม นะครับเหมือนเดิมครับ status จะเป็นวางแผนเสร็จแล้วนะครับจะเป็นเข้าสู่รอบการติดตามนะครับผม ตรงรอบการติดตามจะมีนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นรอบติดตามสามเดือนหกเดือนเนาะมันจะนับครั้งอ่านับช่วงเวลาจากที่เรากดบันทึกแผนเข้ามานะครับผมถ้ามันยังไม่ถึงช่วงเวลาที่ควรกรอกนะครับระบบมันจะปิดไปอยู่นะครับจะยังไม่ให้กรอกนะครับตอนนี้เพื่อล็อกไว้นิดนึงแต่อันนี้มันเป็นตัว demo นะครับเราเลยเปิดไว้ให้นะครับให้ลองทดสอบกรอกข้อมูลเข้ามาดูนะครับ พอผู้ ซี เอ็ม นะครับกด ผลการติดตามเสร็จนะครับเหมือนเดิมครับ ซี เอ็ม เอส ตำบลนะครับจะต้องมากด Approve แผนเช่นกันนะครับผม ที่การติดตามครั้งที่หนึ่งนะครับผม นี่ทาง ซี เอ็ม กรอกเข้ามานะครับแล้วก็ ซี เอ็ม เอส ตำบลก็จะมาดูส่วนล่างนะครับที่จะเป็นส่วน Approve นะครับ อันนี้จะขอไปเร็วนิดนึงนะครับ status นะครับก็ครั้งที่หนึ่งจะเป็น ซี เอ็ม เอส เห็นชอบแล้วนะครับก็จะเข้าไปสู่การติดตามครั้งที่สองนะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับจะล็อกตามระยะเวลาหกเดือนนะครับถึงจะเปิดให้เข้ามาบันทึกข้อมูลได้นะครับ มีการควบคุมด้วย เวลานิดนึงนะครับ ประธาน ซี เอ็ม เอส ตำบลก็จะเข้ามากรอกข้อมูลเหมือนเดิมครับก็คือการติดตามครั้งที่สองนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของการวางแผนนะครับถ้าติ๊กถูกจนครบสามรอบนะครับผมก็ถือว่าคนเนี้ยได้มีการวางแผนแล้วก็ติดตามดูแลครบนะครับตามตามตามที่กสกำหนดแล้วนะครับผม มันจะเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่อันนี้มันจะไม่มีตัวหน้าเว็บให้ดูเนาะเพราะมันต้องเข้าผ่านแอปไทยดีของแต่ละท่านนะครับผมเลยแคปเป็นสกรีนหน้าจอมาให้ดูนะครับ ในส่วนของไทยดีนะครับผมหลังจากที่เราประชุมเสร็จวันนี้นะครับ มีการอัปเดตระบบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีการแจ้งจากทางคอสอีกทีหนึ่งนะครับเราจะอัปเดตระบบช่วงวันไหนนะครับ ผมจะมีปุ่มเพิ่มอีกหนึ่งปุ่มตรงหน้าล็อกอินนะครับ ก็คือเป็นปุ่มแอปพลิเคชันไทยดีนะครับผมเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนของเราก่อน หนึ่ง รอบนะครับ user ทุกคนนะครับทุก user ทุกบทบาทนะครับจะต้องมีการยืนยันตัวตนผ่านไทยดีนะครับผม พอเรากดปุ่มตรงนี้นะครับ ผมมันจะเข้าว่าให้เราไปยืนยันด้วยตัวไทยดีทีหนึ่งครับ เราเปิดไทยดีขึ้นมานะครับ ก็มาสแกน คิว อาร์ code ที่ตัวระบบ gen ขึ้นมาให้นะครับ ผมพอเราสแกน คิว อาร์ code เสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับ รูปที่ สาม ว่าเราจะยืนยันตัวนี้ถูกต้องไหมนะครับ ผมพอเรากดยินยอมนะครับ ผมถ้าข้อมูลถูกต้องทุกอย่างนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนถูกนะครับ ชื่อนามสกุลถูกนะครับ ผมก็จะเป็นการ verify ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องนะครับ หรือว่าชื่อนามสกุลที่กรอกมาเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับ จะต้องแจ้งไปยังทางแอดมินนะครับ ให้ช่วยอัปเดตข้อมูลให้เรานะครับผมอ่ะอันก็จะเป็น verify ผ่านนะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่าชื่อนามสกุลถูกนะครับ ก็จะผ่านเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านเนื่องจากชื่อนามสกุลอาจจะไม่ตรงกับฐานข้อมูลนะครับ อันนี้แจ้งทางแอดมินจังหวัดหรือแอดมินตำบลนะครับ แล้วก็อีกไม่ผ่านอีกอันนึงก็คือข้อมูลเลขบัตรประชาชนนะครับ ไม่ตรงกับฐานข้อมูลก็แจ้งทางแอดมินจังหวัด แล้วก็แอดมินตำบลนะครับ เพื่อให้แก้ไขข้อมูลให้กับตัว user ของเรานะครับผม ถ้าสมมติเรา verify ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเราสามารถที่จะใช้การล็อกอินนะครับ ผมผ่านไทยดีได้เลยนะครับอันนี้ต้องใช้เป็น username password ของเรานะครับ ผมสามารถล็อกอินผ่านไทยดีได้นะครับ ผมก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ แล้วก็จะเป็นช่องทางสำคัญที่เราจะใช้ในการตรวจสอบการเบิกจ่ายนะครับ จากพร้อมเพย์นะครับ จาก ไอ ดี ของตัวผู้สำรวจแล้วก็ CM เองนะครับผม